ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ดูกีฬาคือคุณต้องเป็นคนดูที่ดี เราอย่าแค่ดีใจกับการมีนักเตะไทยไม่กี่คนไปอยู่เจลีก มีนักเตะไทยหนึ่งคนอยู่ในยุโรป เราดีใจแค่นี้ไม่ได้ครับ ช็อตเด็ด Premier League by แชมป์จัดไป ช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีก วันนี้บุกเข้ามา ถึงห้องแต่งตัว แต่วันนี้แต่งตัวข้างนอกจะสวยแค่ไหนในใจสำคัญกว่าฮะวันนี้ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ดูกีฬาคือคุณต้องเป็นคนดูที่ดี เคยมีหลายคนแซวว่ากรรมการพรีเมียร์ลีกซึ่งถูกเชิญไปตัดสินกีฬาระดับโลกมีหลายคนแซวเขาว่าโอ้โหอยู่บ้านยังคุมลูกกับคุมภรรยาไม่ได้เลย อันนั้นคือเรื่องส่วนตัว นะฮะอันนี้คือนิสัยที่อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ดูเยอะแล้วก็ติเยอะ คือถ้าเกิดเขาสามารถทำหน้าที่เป็นกรรมการที่แฟร์ได้ เรื่องส่วนตัวก็ปล่อยเขาไป ซึ่งมันสอดคล้องกับเรื่องของนักเตะคนหนึ่งซึ่งผมรู้จักเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้มีแต่คนบูลลี่ มีแต่คนล้อ มีแต่คนตัดคลิป เพราะการตัดคลิปที่จะว่าจะแซวใครสักคน มันง่ายกว่าการสรรเสริญ ฉะนั้น take the higher road ครับ หมายความว่าทำตัวให้สูงชมให้เยอะ แล้ววิธีที่จะตอบกลับพวกบูลลี่มากสุดคือ ไม่ต้องพูดแล้วให้ทำอะไร H M หอนกคูกมอม้า จัดไป หวานและฟินยิ่งกว่าฮันนีมูนก็คือ Foxy Moon Congratulations คุณออยนันทิสา แล้วก็คุณต๊อบอายวัฒน์ประธานจิ้งจอกสยามนะจ๊ะ และหลังจาก she said yes back to business ครับเลสเตอร์เปิดบ้าน King Power Stadium เจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์นี่เป็นเกมยากนะฮะ เพราะว่าซันเดอร์แลนด์นี่เป็นทีมที่มีสนามใหญ่ที่สุดนะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพพี่น้องครับนี่คือโฉมหน้าของทีมประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ที่สร้างสถิติเริ่มฤดูกาลได้ดีที่สุดนะฮะมีผู้เล่นใหม่ 5 คนครับ โกก็คือเฮอร์แมนเซนกลางรับวิงส์ right winger ฟาตาวู กลางคาสเดย์ ปีกมาวิดีดี และก็ก่อนเกมครับ รำลึกถึงคุณวิชัยนะฮะอดีตประธานที่ 27 ตุลาคมนี้ครับจะครบรอบ 5 ปีที่คุณวิชัยจากไปนะครับขอบคุณนักธุรกิจไทยที่มี vision ระดับโลกที่
จัดไป
สร้าง history เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาในปี 2016 ด้วยรักและคิดถึงจากแชมป์จัดไปและทีมแชมป์ทุกคนครับ
We lose five cherished members of the Leicester City family were lost in a helicopter accident outside King Power Stadium. Our late chairman, Khun Vichai, was a man who made us all believe that anything is possible. With his passing, Khun Vichai bestowed a precious legacy upon us all, one that everyone at the club will protect and honour for generations to come. We also remember and pay loving tribute to the lives of pilots Eric Swaback and Isabella Levowitz, and staff members Isada Sukmai and Paul Panthera. Together, they are always in our hearts. We now invite supporters of both teams to pay tribute to those we lost with a moment's applause, which will end on the referee's whistle.
และของขวัญฉลองวันแต่งฉลองวันรำลึกจัดไปโดยลูกโขกของเจมส์จัสตินเป็นประตูแรกในซีซั่นนี้จากแบ็คขวานะครับเลสเตอร์ชนะ 1-0 สร้างสถิติใหม่ต่อไปฮะชนะ 12 จาก 13 นะครับทิ้งที่ 2 8 แต้มเหลืออีก 33 นัดครับขอให้อยู่อันดับ 1 หรือ 2 ปีหน้าเราก็จะ back to the top ซึ่งสถิติการโกยแต้มมากสุดในลีกที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของอังกฤษนั้นเนี่ยก็สร้างโดยเลสเตอร์แหละครับเมื่อ 9 ปีที่แล้วในปี 2014 นะฮะตอนนั้นเราเก็บไป 102 แต้มนะครับซึ่งถ้าเลสเตอร์ยังเล่นแบบนี้ฮอตแบบนี้นี่ตามสถิติตัวเลขมีสิทธิ์ทะลุไปถึง 127 แต้มนะครับแต่ผมว่าอยู่ในโลกของความจริงดีกว่าฮะเป้าหมายก็คือแชมป์และจัดไปให้มากกว่า 102 แต้มจิ้งจอกสยาม
จัดไป
มาดูคนใกล้ตัวอีกคนครับอดีตจิ้งจอกหนึ่งในกองหลังที่ค่าตัวสูงที่สุดนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับหลังจากย้ายไปอยู่กับแมนยูนี่โดนล้อโดนล่อมาโดยตลอดนะครับซึ่งล่าสุดครับวิธีการตอกย้ำที่ดีที่สุดครับไม่ต้องไปเถียงฮะใช้ผลงานเป็นการตอกกลับ จัดซะนัดล่าสุดเนี่ยที่แมนยูเจอกับเชฟฟิลด์เนี่ยนะฮะแม็กไกวร์มีส่วนร่วมกับเกมมากที่สุดชนะจังหวะปะทะ 100% จ่ายบอลมากสุดแย่งบอลมาครองเกือบ 10 ครั้งชนะลูกกลางอากาศถึง 5 เคลียร์จังหวะสำคัญอีก 3 ได้รางวัล Man of the Match ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็แมนยูบุกชนะดาบเชฟฟิลด์ 2-1 นะฮะเลื่อนขึ้นมาอันดับที่ 8 ตอกย้ำนะครับให้กับทุกคนฮะเรามักจะให้ความสำคัญ กับโกที่เซฟช็อตสำคัญ กับกองหน้าที่ยิงช็อตสำคัญ กับคนที่เลี้ยง dribble ให้มันโดนใจ แต่จริงๆแล้ว เขาบอกนัดหนึ่งเนี่ยนักบอลคนหนึ่งจะครองบอลไม่เกิน 3 นาทีครับ สิ่งที่คนดูบอลเป็นจริงๆจะดูก็คืออีก 87 นาทีที่เหลือแต่ละคนทำอะไรตอนที่ไม่มีบอลเขาวิ่งให้ทีมเขาเสียสละ เขามีส่วนร่วมโดยไม่จำเป็นต้องมีบอลแค่ไหนสำคัญกว่าแค่ยิงนะจ๊ะ มาอีกหนึ่งคนใกล้ครับ ใครออกจากจิ้งจอกสยามไปนี้ก็เหมือนกับไปนำโชคให้กับทีมอื่นนะ ทีมเรานี่ผลิตแต่คนดีๆทั้งนั้นยูริทาลิมันส์จำได้ไหมฮะ คนที่ยิงประตูชัยให้ทีมเราเลสเตอร์เนี่ยเป็นแชมป์ FA คัพมิดฟิลด์จากเบลเยียมเนี่ยซีซั่นนี้ย้ายไปอยู่กับสิงห์วิลล่านะครับ แล้วก็ฮอตเป็นบ้าเลยฮะ ล่าสุดถล่มเวสต์แฮมไป 4-1 สิงห์วิลนี่สร้างสถิติชนะในบ้านติดกัน 11 นัด ยิง 11 เสียแค่ 5 แล้ว 6 นัดไม่เสียประตูตอนนี้พี่น้องฮะวิลล่าพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 5 นะครับ เหนือทีมใหญ่อย่างทั้งนิวคาสเซิลแมนยูและเชลซี แต่ shocking ที่สุดครับ ไก่ Korean ครับ หลังจากขายตำนานกองหน้าแคปตันแฮร์รี่เคนไปบาเยิร์นเนี่ยหลายคนบอกว่า โอ้โหเยินแน่ แต่สเปอร์ทำสิ่งที่ทำให้หลายคนแปลกใจครับ หันมาพึ่งพลังแห่งเอเชีย ตั้งซนฮึงมินเป็นกัปตันทีม แล้วก็ดึงอังเก้เนี่ยนะครับ โค้ชของอุ้มธีรทรบุญมาทันมาจากออสเตรเลีย แล้วร้อนจนหยุดไม่อยู่ซนหมุนลอกจัดไป ประตูที่ 7 จาก 9 นัดครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นรองดาวยิงสเปอร์ very fin นะฮะ ชนะฟูลแลม2-0 และอังเก้อดีตโค้ชอุ้มธีรทรก็สร้าง record เป็นผู้จัดการคนแรกนะครับ ที่พาทีมโกยถึง 23 แต้มจาก 9 นัดนะฮะ ก็คือชนะ 7 เสมอ 2 ตกภาษาไทย สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากตารางเนี่ยนะครับ อันดับที่ 1 กับ 8 ก็ยังมีลุ้นแชมป์ครับ แต่พลังแห่งเอเชียที่ผมได้พูดถึงทั้งซนแล้วก็อังเก้เนี่ยชวนให้คนไทยและผู้ใหญ่ที่มีความสามารถที่จะขับเคลื่อนไทยไปบอลโลก ให้ข้อคิดสำคัญเลยนะฮะ เราอย่าแค่ดีใจกับการมีนักเตะไทยไม่กี่คนไปอยู่เจลีก มีนักเตะไทย 1 คนอยู่ในยุโรป เราดีใจแค่นี้ไม่ได้ครับ นักเตะเอเชียนเพื่อนบ้านเราตอนนี้กระจายไปทั่วยุโรปแล้วนะฮะ แล้วไปอยู่กับทีมดังๆด้วย และอย่างเกาหลีณตอนนี้มีนักเตะที่เป็นแคปตันและกำลังพาทีมลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ สรุปสั้นๆ คุณจะต้อง stay hungry stay ambitious นี่คือรูปนางงามโควิด พี่น้องดูออกไหมฮะ ถ้าเกิดถอยออกไปเนี่ยสักก้าวหนึ่งคุณจะเห็นนะครับว่าช่วงหนึ่งเราไปไหนเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์กลมๆมาติด ฉะนั้นศิลปินคนนี้ซึ่งเป็นศิลปินระดับโลกได้รางวัล เจ๋งๆเยอะแยะ ก็นำเอา ไอเดียสติกเกอร์กลมเนี่ยมารวมกันสร้างสรรค์เป็นนางฟ้า โควิด ซึ่งความสำเร็จ เหมือนโควิดเลยครับ มันไว อย่างที่คำคมเขาบอกว่า Ease is the greatest threat to progress แปลเป็นไทยก็คือการชิลเกินการสบายเกินการนิ่งนอนใจเกินนั้นเป็นภัยอันตรายต่อ การเดินไปข้างหน้าต่อการพัฒนาที่สุด เรื่องนี้ ไม่มีใครซาบซึ้งโดนจุกเท่ากับทีมอาแจก อายักซ์ ก่อนจะเริ่มเรื่องสวยๆเรามาสวยๆก่อนดีกว่าครับวันนี้มีสนามหนึ่งที่ผมภูมิใจเสนอนะครับแล้วก็โอเคฮะสิ่งไหน สวยยิ่งกว่านางฟ้า สาวงามนักกีฬา นี่ครับ พี่น้องดูนี่ฮะเป็นสนามฟุตบอลนะครับของทีมบราก้าในโปรตุเกสนะครับสนามที่ได้รางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมเขาเรียกว่าสนามเหมืองหินนะฮะดูครับฟินจริงๆฮะซึ่งแชมป์จัดไปเชื่อเสมอครับว่าสิ่งเดียวในโลกเนี่ยที่สวยกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกไหนในสายตาของใครก็คือ ธรรมชาติ แล้วก็เป็นธรรมชาติครับที่เราจะชอบจะชื่นชมคนสวยแต่การชื่นชมกับการหื่นล่วงละเมิดขืนใจนั้นต่างกันสวรรค์กับนรกนะฮะอายักซ์ครับทีมที่เปรียบเป็นบาเยิร์นเป็นแมนซิตี้เป็นเรอัลมาดริดของฮอลแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดถ้าเกิดคุณจบแค่อันดับ2หรืออันดับ3เนี่ยก็โดนด่ายับแล้วนะครับแต่ตอนนี้อายักซ์พี่น้องฮะ ไม่ชนะใครมาจะ2เดือนแล้วก็แพ้ไป4นัดรวดผมสรุปให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า20 ปีที่ผ่านมาผลงานที่แย่ที่สุดของอายักซ์เนี่ยคือที่4แต่มาวันนี้เนี่ยนะครับผลงานของอายักซ์อยู่อันดับที่17จาก18และทุกอย่างมันเริ่มจากความหื่นและแชะจู คืนพฤหัสนี้ช่อง36มี Answer ผมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการนักกีฬาเหมือนอย่างสาวสวยเก่งกัปตันกิฟเล่นอยู่ที่อาเซอร์ไบจันฮะเมื่อมีข่าวว่า1ใน7ของสาวไทยเนี่ยอาจจะถูกส่งกลับประเทศ คุณกิฟขอนัดเจอกับเจ้าของทีมมาเฟีย ปัญหาสำคัญไอการลงเหวของอายักมันเริ่มจาก
แชมป์จัดไป
หลายคนถามครับ หลายคนสงสัยไอ้ 10,000 บาทจะเป็นอย่างไร ผมในฐานะหนึ่งในพี่น้องชาวไทยก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าเวลาคุณบอกคุณจะให้เงินใคร 10,000 ทุกคนก็บอกอยากได้สิ แต่สิ่งที่รัฐบาลควรจะชี้ให้ชัด ก็คือไม่มีอะไรในโลกที่ได้มาดีๆแบบฟรีๆหรอก การที่เราทุกคนจะได้ 10,000 บาท สิ่งที่เราจะต้องแลกกับ 10,000 บาทคืออะไร แล้วก็อย่างที่คุณสุทธิชัยหยุ่นได้พูดไว้นะครับว่าการ communicate หรือว่าสื่อสารสองทางน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดทางรัฐบาลมั่นใจว่าการแจก 10,000 นั้นเป็นความคิดที่ดีเนี่ยถ้าอะไรเป็นความคิดที่ดีจริงๆ ต่อให้คนที่ไม่เห็นด้วย ด้วยเหตุผลอะไร คุณก็ต้องอธิบายให้ได้ ฉะนั้นผมก็บอกครับว่า พี่น้องชาวไทยหลายคนยังรู้เรื่องนี้น้อยเกินไป ได้อะดีแล้วแต่เราต้องเสียอะไร แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลได้คุยอย่างเปิดใจและจริงใจนะฮะ โดยที่เอาคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมานั่งตั้งคำถามเลย แล้วถ้าเกิดคุณสามารถตอบและให้ประชาชนทุกคนเขารู้สึกว่าโอเค go ahead ลุยต่อไป ผมว่านั่นน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นผมอยากจะถามกลับกับพี่น้องเหมือนกันว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ใครที่อธิบายว่าอ้าวการที่เราทุกคนได้หมื่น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 เนี่ย แล้วสิ่งที่ไม่ดีมันจะกระทบกับเรายังไง ของมันจะแพงขึ้นอย่างไร การที่ให้เงินง่ายๆ จะเป็นการปลูกนิสัย ยืมจมูกคนอื่นหายใจแทนที่จะใช้คอนเซปต์ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือไม่นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดมีใครที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ให้ดีที่สุดว่าข้อดีข้อเสียจริงๆเนี่ยของ 10,000 เนี่ยคืออะไรก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะครับ
ใครใช้ซิมทรู ดูคลิปไฮไลท์ และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรีคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือสแกนได้เลย